สวัสดีค่ะทุกคน จะเจอคุณน้ำตาลอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณน้ำตาลมีนิทานสนุกๆเกี่ยวกับผลไม้มาฝากด้วยค่ะ ถ้าอยากรู้แล้วว่าผลไม้นั้นจะน่ากินแค่ไหน เราไปชมกันเลยค่ะ นิทานเรื่อง กระจิบไปเที่ยวสวนผลไม้ เรื่องโดยพี่ตุ๊กปอง ภาพคุณพี่นารุ ขอขอบคุณด้วยนะคะ กระจิบ จิบจิบจับจับ กางปีกขยับ ดีใจดีใจ พ่อบอกจะพาไปเที่ยว บินตรงบินเลี้ยวไปสวนผลไม้ ดูดูทุเรียนลูกนั้น หวานหวานมันมันถูกใจถูกใจ ดูดูมังคุดลูกนั้น อมเปรี้ยวอมหวานถูกใจถูกใจ ดูดูชมพู่ลูกนั้น ฉ่ำฉ่ำหวานหวานถูกใจถูกใจ ดูดูเงาะแดงพวงนั้น ร่อนร่อนหวานหวานถูกใจถูกใจ อิ่มจนพุงกางเพลิดเพลิน พากันเดินเดิน เก็บจากต้นใหญ่ คาบส้มฝากแม่ที่รัง อืม น่ารักจัง ถูกใจถูกใจ สนุกไหมคะ กับนิทานเรื่องกระจิบไปเที่ยวสวนผลไม้ นอกจากนิทานแล้ว วันนี้คุณครูน้ำตาลยังมีเกมมาให้เด็กๆได้ลองเล่นกันนะคะ เป็นเกมจับคู่ภาพกับเงาผลไม้ เราไปเริ่มกันเลยจ้า เด็กๆลองทายดูสิคะว่าผลไม้ชนิดนี้คืออะไร เก่งมากค่ะ คำตอบคือทุเรียน แล้วภาพนี้ล่ะคะ คือผลไม้อะไร เก่งมากๆเลย คือส้มค่ะ ภาพต่อไปนะคะ เด็กๆจะทราบไหมนะ ใช่แล้วค่ะ นี่คือเงาะ และผลไม้ชนิดนี้ล่ะคะ เรียกว่าอะไร สุดยอดเลยค่ะ เรียกว่ามังคุด ภาพสุดท้าย ลองทายให้ถูกนะคะ เยี่ยมไปเลยค่ะ ผลไม้ชนิดนี้เรียกว่าชมพู่ การบ้านวันนี้นะคะ หน้าที่ของเด็กๆ ให้เด็กๆบอกชื่อผลไม้ที่ตัวเองชื่นชอบมาจำนวน สาม ชนิด เรียงตามความชอบ หนึ่ง สอง สาม เลยนะคะ ยกตัวอย่างการชื่นชอบผลไม้ของครูน้ำตาลนะคะ หนึ่ง ชมพู่ สอง แก้วมังกร สาม กล้วยค่ะ เด็กๆสามารถบอกผลไม้ที่นอกเหนือจากในนิทานได้นะคะ ส่วนหน้าที่ของผู้ปกครองให้ถ่ายคลิปวิดีโอขณะที่เด็กกำลังบอกชื่อผลไม้ที่ชื่นชอบ หรือสามารถหาผลไม้ของจริง ภาพต่างๆ ให้เด็กดูเพิ่มเติมได้นะคะ แล้วส่งคลิปวิดีโอทางไลน์กลุ่ม ให้คุณน้ำตาลได้ชื่นชมด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วไว้เจอกันใหม่นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ